เนื่องใน ปีใหม่ ปีมะเส็ง ผมเอง ในฐานะผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย มานะจันหอม อยากจะขออวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องจังหวัดเชียงรายที่เคารพทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็สมความปรารถนา ผมเองในฐานะผู้ประกอบการ ภาคการท่องเที่ยว ในด้านของโรงแรม เชื่อมั่นนะแล้วก็มีความ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ปี 2556 นี้จะเป็นปีที่จังหวัดเชียงราย จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจ เชื่อมั่นว่า พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย จะมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มากขึ้น แล้วก็จะประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า ก็ขอขอบพระคุณสำหรับไมตรีจิต แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับ น้ำใจนะฮะ การสนับสนุนที่ดีตลอดมากับโรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับ